สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซลาร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะในวันนี้จะมาสอนออนไลน์ EP ที่ 15 ระบบโซลาร์เซลล์ภาคที่ 9 นะครับผมนะเรายังอยู่ในหัวข้อของระบบโซลาร์เซลล์ชนิดต่างๆนะครับนะ จากเมื่อวานนะ EP ที่ 14 นะครับผมที่ผมยังเขียนไว้นะครับว่า ระบบโซลาร์เซลล์ที่แบ่งออกเป็นการใช้งานนะครับผมก็คือใช้งานตรงจากแผงระบบ off grid on grid แล้วก็ไฮบริดลูกผสมนะครับผมนะ ระบบใช้งานตรงจากแผงก็เป็นตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างก็คือนะใช้พัดลมระบายความร้อนต่อจากแผงโดยตรงนะครับผมแล้วก็อื่นๆก็คืออาจจะเป็นระบบสูบน้ำนะจากพลังงานแสงอาทิตย์โดยใช้แผงต่อตรงกับปั๊มโดยประมาณนี้นะครับผมนะ ระบบที่ใช้งานตรงจากแผงจึงไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมแต่ว่าข้อเสียก็คือสามารถใช้งานได้แค่ในเวลากลางวันนะครับผมนะทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องของ off grid นะครับผมนะเรื่องของ off grid จะเป็นหัวใจหลักของระบบโซลาร์เซลล์ที่หลายๆคน ใช้งานอยู่รวมถึงผมด้วยนะครับผมนะขอบคุณท่านสมาชิกณตอนนี้ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดณตอนนี้นะครับผมก็จะอธิบายนะไปทีละอย่างนะครับผมนะในหัวข้อของ off grid นะครับผมนะใน หัวข้อตรงนี้ผมจะเขียนไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าจะอธิบายเป็นขั้นตอนเป็นตอนไปเลยนะครับผมนะวันนี้ขึ้น off grid แต่ว่าผมจะพูดถึงเรื่องของ charger ก่อนนะครับผม charger เนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่เนี่ยระบบชาร์จแบตเนี่ยก็จะมี charger นะ2ชนิดแล้วก็ระบบชาร์จตรงนะครับผมที่ ยังเขียนไว้อยู่ เมื่อ EP ที่แล้วนะครับนะ วันนี้พูดถึงเรื่องของ charger นะครับผม charger มีบทบาทยังไง charger ทำหน้าที่ยังไงแล้วก็วิธีการต่อเป็นยังไงนะครับผมนะแล้วก็ ข้อควรระวังแล้วก็วิธีการลำดับขั้นตอนอะไรประมาณนี้ว่าที่เราจะต้องต่อเนี่ยใช้งานยังไงนะครับผมเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับผมใน EP นี้ผมจะยกตัวอย่าง charger ที่เป็น MPPT Suer นะครับผมตัวเหลืองนะครับผมขนาด 20 แอมป์ จริงๆแล้วก็สามารถนำไปใช้กับ charger ชนิดอื่นๆยี่ห้ออื่นๆนะครับผมที่ มีลักษณะเหมือนกันนะครับผมนะจะแตกต่างกันตรงที่ลูกเล่นนะครับผมว่าลูกเล่นของแต่ละตัวนั้นจะเป็นยังไงนะครับผมนะถ้าอย่างตัวนี้ นี่ครับตัวขาวนี่ก็จะมีมอนิเตอร์ให้ นะผมตัวแดงก็จะมีตัวต่อ Wi-Fi ให้นะครับกล้องมันไม่ค่อยชัดเลยนะ ตัวแดงก็จะมีตัวต่อ Wi-Fi ให้ซึ่งผมต่อไว้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีมอนิเตอร์สามารถตั้งค่าได้นะครับผมรวมถึง Power MR ที่อาจจะไม่ได้แบบมีลูกเล่นแพรวๆเหมือนกับตัวอื่นนะครับผมแต่ว่าเน้นในการอัดกระแสไฟนะ ที่ค่อนข้างรุนแรงดุเดือดนะก็เลือกตามการใช้งานนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ charger ตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้สุดนะครับผมเรามาดูพื้นฐานของ charger กันนะครับผมใน อุปกรณ์ charger จะประกอบไปด้วยขั้วต่อนะครับผมก็จะมีอยู่หลักๆก็คือตัวขั้วต่อจากแผง นะครับผมขั้วต่อแบตนะแล้วก็ช่องโหลด นะช่องโหลดก็คือจะมี1ช่องแต่ว่า charger รุ่นนี้ช่องโหลดมันมีอยู่2ช่องก็คือช่องที่สามารถ ตั้งแรงดันไฟออกได้ในกรณีที่นำไปใช้กับหลอดไฟ นะตัวนี้ก็คือมีช่องโหลดที่ต่อ โดยตรงนะโวลต์แบตกี่โวลต์ก็ช่างก็ออกเท่ากับโวลต์แบตแต่ว่าจะมีช่องโหลดอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นความพิเศษของรุ่นนี้นะครับผมก็คือจะมีช่องโหลดที่สามารถปรับนะปรับเปลี่ยนก็คือสามารถกดหรี่ เพื่อเอาไปเปิดไฟนะหมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าเราไปต่อหลอดไฟ DC นะอย่างเงี้ยหลอดไฟ DC ถ้าเราต่อ โดยตรงนะมันก็ออกเท่าโวลต์แบตถูกไหมครับโดยตรงช่องนี้แต่ถ้าเป็นช่องนี้ มันก็จะออก3 step ก็คือเท่ากับแบต รู้สึกว่าตัวนี้จะเท่ากับ12โวลต์นะเท่ากับ12โวลต์แล้วก็พอกดปุ๊บมันจะเหลือ10โวลต์แล้วก็9โวลต์เพื่อ ลดความสว่างหรี่แสงแล้วก็เพื่อประหยัดพลังงานแบตเตอรี่อันนี้ก็คือจะเป็นลูกเล่นของ Suer รุ่นนี้เท่าที่พอจำได้นะเพราะว่าผมไม่ได้ดูคู่มือเลยนะผมจับต่ออย่างเดียวแล้วก็ตั้งค่าโวลต์เพื่อชาร์จแบตก็พอนะ ช่องโหลดผมไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าการใช้ประโยชน์จากช่องโหลดเนี่ยมันก็มีอยู่ใน charger ทุกตัวที่สามารถเอาไปใช้ได้อย่างเช่นตัวเนี้ย ที่ผมให้ดูตัวเนี้ย ผมเอาโวลต์ของช่องโหลดเนี่ยต่อเพื่อมาเข้าต่ำตัดนะเป็นของระบบ12โวลต์เพื่อมา control ต่ำตัดแล้วต่ำตัดตัวเนี้ยก็ไป control grid tie ทีในกรณีที่ว่าแบตมันถูกชาร์จเนี่ยระบบ12โวลต์เนี่ยแบตมันชาร์จสูงขึ้นมาปุ๊บแดดแรงแบตชาร์จสูงปุ๊บให้ต่ำตัดมันสั่ง หยุดการทำงานของ grid tie นะ grid tie ที่ผมตั้งก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะก็คือสั่งให้มัน off grid tie นะเพื่อ ไม่ให้มันจ่ายโหลดในช่วงแดดแรงนะครับผมถ้าช่วงที่แดดอ่อนปุ๊บโวลต์ของต่ำตัดมันต่ำลงนะมันต่ำลงเพราะว่าช่องโหลดเนี่ย มันจ่ายเท่าแบตตัวนี้มันจ่ายเท่าแบตเลยแบตมา 14.4 ตัวนี้ก็รับไป 14.4 14.6 ก็ออก 14.6 นะครับผม หลายท่านอาจจะงงๆว่าเอ๊ะปกติช่องโหลดเนี่ย ระบบ 12 โวลต์เนี่ยมันออก 12 เป๊ะไหม นะครับผมในกรณีที่ว่าแบตมันถูกชาร์จไปประมาณ 14 โวลต์กว่าๆอันเนี้ยมันออกตามโวลต์แบตเลยนะ มันออกตามโวลต์แบตเลยนะมันไม่ได้ออก 12.00 นะมันออกตามโวลต์แบตเลยนะตอนนั้นก็คือมันถ้าแบตชาร์จไป 13 กว่า 14 14.4 อะไรแบบนี้มันก็ขึ้นไปตามนั้นเลย จึงมีความเหมาะสมที่เอามาใช้กับระบบต่ำตัดอันนี้ก็คือเป็นการประยุกต์การใช้งานช่องโหลดนะ แบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะผมแต่โดยส่วนมากก็คือเอาไปเปิดไฟนะครับผมใช้กับโหลดที่กินกระแสไม่เยอะอย่างเช่นหลอดไฟหรือว่าวงจรควบคุมต่ำตัดอะไรประมาณนี้ ก็ ที่ผมเคยเจอก็คือมือใหม่หลายท่านเลยนะที่เจอเอาไปขับโหลดหนักอย่างเช่นอินเวอร์เตอร์หรือว่ามอเตอร์เนี่ยเคยเจอเพราะที่ว่าดีนะที่ว่าตัวเนี้ยมันไม่พัง แต่ว่าตัวอินเวอร์เตอร์หรือว่ามอเตอร์เนี่ยมันไม่ทำงานเพราะว่าอะไร ช่องโหลดเนี่ยพิกัดการจ่ายกระแสมันไม่สูงถูกไหมครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยอย่าง PWM เนี่ยมันจะจ่ายอยู่แค่ประมาณ 5 แอมป์ ถ้า MPPT ก็ตามสเปคของแต่ละรุ่นบางรุ่นอาจจะ 10 แอมป์หรือ 15 แอมป์อะไรประมาณนี้ต้องดูคู่มือประกอบนะเพราะว่าผม ก็จำไม่ได้หมดหรอกว่ารุ่นไหนมันจ่ายกี่แอมป์กี่แอมป์แต่ว่า standard ของ charger ทั่วไปก็คือก็น่าจะประมาณ 5 แอมป์นะนิดๆถ้าเปิดหลอดไฟ DC โอเคมันไม่มีปัญหาเพราะว่ามันกินกระแสไม่เยอะนะ ก็ เอาไปใช้งานถ้าจะเอาไปใช้งานโหลดหนักหรือว่าเอาไปควบคุมอย่างต่ำตัดเนี้ยก็ควรจะผ่านรีเลย์นะเอาไป ผ่าน contact relay เอาโวลต์ของตัวเนี้ยไปผ่านหน้า contact relay หรือว่าตัวชุดคอยของรีเลย์แล้วเอาหน้าสัมผัสรีเลย์ไป control โหลดอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรการต่อไว้เอาแบบง่ายๆนะ อันนี้ก็คือเอาแค่พื้นฐานเบื้องต้นก่อนเพราะว่าหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเพิ่งเข้ามาดูคลิปไลฟ์สดของผมอาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลเรื่องของทางไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์สักเท่าไหร่นะผมก็จะพูดแบบ โดยรวมก่อนพูดแบบกว้างๆแล้วก็พูดแบบเอาแบบเข้าใจง่ายก่อนยังไม่ต้องลงลึกถึงว่ามันเป็นยังไงอะไรไงที่ว่ามันเป็นรายละเอียดเชิงลึกเนี้ย เดี๋ยวท่านจะถอดใจกันซะก่อนนะเอาแค่ว่าถ้าท่านเป็นมือเก่าก็เหมือนมานั่งทบทวนกันละกันนะเพราะว่าหลายๆท่านก็ยังเป็นมือใหม่นะที่ผมสังเกตบางท่านก็ยังมือใหม่ใหม่จริงๆเลยก็คืออยากให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนนะอันนี้ก็คือคร่าวๆของ พอร์ตช่องต่อต่างๆของ charger ก็จะมีโดยประมาณนี้แต่ถ้า charger รุ่นอื่นอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมีพอร์ตที่ใช้ในการเชื่อมต่อมอนิเตอร์หรือว่าตัวนี้จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อตัวต่อลิงก์ Wi-Fi ก็จะเป็นลูกเล่นเสริมของ charger แต่ละตัวที่จะมีให้นะครับผมก็ศึกษาทำความเข้าใจกับ charger แต่ละรุ่นที่เราเอามาใช้นะครับนะแต่โดยหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมบางรุ่นอาจจะมี temp control อาจจะมีตัว เซนเซอร์ที่เราเอาไปวัดอุณหภูมิของแบตแล้วโชว์ตัว หน้าจอที่อยู่บน charger ก็มีนะครับผมนะอย่างเช่นตัว charger ขาว SRNE ที่ผมจะพอจำได้ก็จะมีเห็นอยู่นะครับผมที่จะพอนึกออกเพราะว่าผมเคยใช้แต่ตอนนี้รู้สึกจะปล่อยไปหมดแล้วเพราะว่าผมอัปเกรดระบบ เป็น 48 SRNE มันแค่ 24 ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะปล่อยให้รุ่นน้องไปนานละ นะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นานมาก แต่ช่วงแรกๆที่มาเนี่ย SRNE ตัวขาวเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเลยประมาณ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 ก็มีนะผมก็พออัปเกรดระบบก็ ปล่อยขายไปเลย <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสจะเอากลับมาใช้ใหม่นะใช้ดีใช้ดี SINE ตัวขาวนะครับผมตัวที่มีมอนิเตอร์นะ เหมือนกันก็จะมีลูกเล่นคล้ายๆกับตัวนู้นเหมือนกันนะ ต่อมอนิเตอร์ได้ต่อพอร์ตเชื่อมต่ออะไรภายนอกได้หมดนะ แล้วก็ ไฟจากแผงไฟจากแบตช่องโหลดเรียบร้อยแล้ว การตั้งค่า เรื่องของการตั้งค่าเนี่ย มันจะมีอยู่ หลายหลายรูปแบบเลยนะหลายรูปแบบเลยอันนี้ก็คือผมโชว์ว่าโวลต์แบตอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ระบบ 24 ของแบตลิเธียมอยู่ที่ 26.2 โวลต์ก็ยังถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นต่ำตัดไปว่าเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็คือจะโชว์ พารามิเตอร์ ก็คือโชว์ตัวเลขข้อมูลต่างๆที่เราตั้งค่า ว่าเราจะตั้งค่าอะไรยังไงนะครับผมนะ โดยส่วนมากแล้ว charger ทุกตัวนะครับผมตั้งนาฬิกาก็ได้นะครับผมตั้ง on ช่วง on ช่วง off ช่องโหลดเนี่ยก็คือจะ on กี่โมงนะนาฬิกาเราก็ต้องตั้งให้ตรงนะ โดยประมาณนี้นะอันนี้นาฬิกาเครื่องนะ ผมจะให้โชว์ไว้แค่นี้ส่วนมากก็คือเราจะตั้งค่าเนี่ยก็คือตั้งโวลต์แบตเตอรี่ชาร์จสูงสุดในขณะที่ แผงเนี่ยมีไฟมาแล้วเราก็ปล่อยมันชาร์จไปนะชาร์จแบตเตอรี่ไปก็ช่างเต็มถึงกี่โวลต์ก็คือถึงจุดสูงสุดก็คือโวลต์ max ว่าชาร์จไว้ที่เท่าไหร่นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไล่ดูว่าผมชาร์จแค่14ผมชาร์จแค่14เพราะว่าลิเธียมเนี่ยมันผมไม่ได้ดึงเยอะ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้ใส่พวก BMS balance ผมก็เลยไม่ได้ชาร์จถึง 14.2 14.4 ตามสเปค ชาร์จแค่นี้พอ นะ โวลต์ต่ำตัดของมัน อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ float ทิ้งไว้ที่13 โวลต์ค่า float เนี่ยก็คือเป็นค่าที่เวลาพอมันเต็มปุ๊บมันถึงจุดที่เราตั้งโวลต์สูงสุดที่เราชาร์จเนี่ย แล้วมันจะลดระดับการชาร์จลงมาจนถึงค่าโวลต์ที่เราตั้งไว้มันออกจากเมนูก็คือการ float ชาร์จเนี่ยมันจะมี2อย่างก็คือ max โวลต์ชาร์จนะก็คือแรงดันชาร์จสูงสุดกับค่า float ค่า float ก็คือการชาร์จเลี้ยงไว้ที่แรงดันค่าหนึ่งซึ่งมันจะต่ำลงมาจากค่าปกติ นะ เราจะตั้งค่าตามชนิดแบตนะหรือว่าเราจะตั้งต่ำกว่าที่แบต กำหนดก็ได้เพราะว่าคือการชาร์จเลี้ยงไม่จำเป็นว่าจะต้องชาร์จโวลต์สูงนะ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นแบตเจล float มันจะอยู่ประมาณ 13.7 13.8 อะไรประมาณนี้นะครับผมเต็มก็อยู่ประมาณ 14.4 14.5 นะครับผมต้องดูสเปคของแบตเตอรี่ประกอบด้วยว่าเราเอา charger เนี่ยไปชาร์จกับแบตเตอรี่อะไร แล้วก็ใช้งานยังไง ถ้าใช้ด้วยชาร์จด้วยแล้วก็ตั้ง float ให้สูงขึ้น ค่า float นะครับผมจะมี 2 อย่างก็คือค่า max charge max voltage charge แล้วก็ ค่า float นะครับผมค่า float ก็คือเหมือนชาร์จเลี้ยงไว้ให้มีระดับการชาร์จอยู่ระดับ หนึ่งเพื่อให้รักษาโวลต์เนี่ยมันอยู่ในค่าที่เราตั้งไว้นะครับผมนะ ก็จะออกแบบให้ ตรงตามแบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับผมแบตเตอรี่ก็ แล้วแต่ชนิดนะครับผมเราต้องดูตามชนิดแบตเตอรี่ที่เราใช้แล้วเราตั้ง float ให้เหมาะสมนะครับผมนะโดยประมาณนี้จะมี 2 อย่างนะ หลักๆเลย ถ้าบางรุ่นอาจจะมี การตั้ง Equalize Equalize ก็คือเป็นการเหมือนเป็นการกระตุ้นนะ กระตุ้น โดยที่ว่าอย่างเช่น ถ้าเราใช้เป็นพวกแบตน้ำเนี่ย มันจะมีลักษณะของการเกิดซัลเฟตสะสม หมายถึงว่าถ้าเราใช้ไปชาร์จไปใช้ไปชาร์จไปเนี่ย มันจะมี เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าเราเรียกภาษาชาวบ้านว่าขี้เกลือขี้เกลือเกาะแผ่นธาตุเนี่ยมันจะมีซัลเฟตเนี่ยเกาะแผ่นธาตุอยู่ปริมาณหนึ่งซึ่งเวลาเราชาร์จเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอาจจะแบตเต็มเร็วผิดปกติ เวลาใช้ก็อาจจะหมดเร็วผิดปกติ เราก็อาจจะมีฟังก์ชัน ตัวนี้ผมไม่แน่ใจ ว่าอาจจะมีหรือไม่มีไม่น่ามี แต่ถ้าตัวนู้นมี Equalize Charge ก็คือมันจะสร้างแรงดันสูงอยู่ชั่วขณะหนึ่งเพื่อเอาไปกระทุ้งเอาซัลเฟตออก เพื่อให้มันมีการสลายซัลเฟตไปในตัวนะครับผมสำหรับลิเธียมเนี่ยไอการชาร์จแบบที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร equalize เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็น เพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนประกอบของกรด ส่วนของเคมีทาง กายภาพที่เหมือนกับแบตเตอรี่น้ำนะครับผม และลิเธียมเนี่ยต้องการโวลต์กับกระแส แรงดันกับกระแสในการชาร์จเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับผมเราจะต้องควบคุมการชาร์จให้ดี ถ้าเราใช้แบบที่มี BMS กับไม่ BMS ของผมไม่มี BMS ไม่มี balance ผมก็จะดูโวลต์ กับมิเตอร์เนี่ยโวลต์มิเตอร์ทุกตัวเนี่ยเราจะไม่ให้ต่ำกว่าค่าที่กำหนด แต่ละตัวเนี่ย ก็คือเช้ามาเนี่ยผมดัน grid tie ไว้นะดัน grid tie เนี่ย มันจะไม่ต่ำกว่า 3.2 ลงสักก้อนเลยนะ มันจะไม่ต่ำกว่า 3.2 โวลต์สักก้อนดันแค่ 10 ชั่วโมงฮะกินกระแสโยประมาณ 5 แอมป์นะผ่านเข้า grid tie นะตั้งล็อกไว้ใช้ buck boost นะ ขึ้นจาก 24 เป็นประมาณ 30 โวลต์ 35 โวลต์ แล้วก็เข้า grid tie ไว้ นะตั้งไว้ที่ limit ไว้ที่ 5 แอมป์นะแบตไม่หมดไม่มีการหมดเพราะว่าไม่เกิน DOD แน่นอนนะ แล้วก็โวลต์มาแต่ละก้อนเนี่ย เช้ามาเนี่ยก็คือเหลือเกิน 3.2 แน่นอนนะ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช้ BMS balance เนี่ยโวลต์แต่ละก้อนเนี่ยอาจจะโดดอาจจะต่างกันอยู่นะแต่ถ้าท่านที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ควรจะใส่แต่ผมค่อนข้างที่จะชำนาญก็ไม่ใส่ไม่เป็นไรนะดูเอา ถ้าวันไหนมันไม่ค่อยโอเค ผมก็จะจับ balance ใหม่อะไรแค่นี้เองไม่มีอะไรนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบสำรอง ระบบส่วนรอง ไม่ใช่ระบบสำรอง ระบบส่วนรองของ ระบบหลักก็คือตัวเนี้ยผมไม่เปิดก็ได้ระบบหลักก็ยังทำงานอยู่แต่ถ้าผมเปิดเนี่ยเสมือนว่าผมเปิดตู้เย็นแล้วเอาตัวนี้ดัน grid tie เพื่อเปิดตู้เย็นตู้เย็นก็ทำงานได้นะแต่ถ้าตัวเนี้ยมันหมดวาระการทำงานหมายถึงว่าชั่วโมงการทำงาน มีแค่10ชั่วโมงต่อวันที่เหลือ off grid ทำงานต่อเป็นระบบลูกผสมที่ผมทำงานอยู่ที่ใช้งานอยู่นะอันนี้ก็คือ รู้สึกจะออกทะเลไปแล้วอันนี้ก็คือเป็นการใช้งาน charger นะครับผม แล้วก็อยากจะแนะนำมือใหม่นะครับผมขอบคุณผู้ติดตามนะตอนนี้60ท่านนะที่เข้ามาดูไลฟ์สด นะอยากจะแนะนำมือใหม่ว่าการต่อ charger เนี่ยหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจะใช้ระบบแรงดันอะไรอย่างเช่น12โวลต์24โวลต์48โวลต์เราก็ต้องไปดูว่า charger ที่เราจะใช้เนี่ย ควรจะใช้กี่แอมป์นะไขข้อข้องใจเลยว่าขนาดของมันเนี่ยควรจะมีกี่แอมป์นะผมใช้ตัวอย่างนี่แค่20แอมป์แต่ใช้แผงแค่แผงเดียวถามว่ามันรอดไหมรอดขนาดอีกแผงหนึ่งก็รอดไหมรอดแต่ถ้าเพิ่มอีกแผงหนึ่งรอดไหมไม่รอดเพราะอะไรแผงหนึ่งเนี่ยอย่าง300วัตต์เนี่ย330วัตต์ขึ้นเนี่ยกระแสมันอยู่ประมาณ 8-9 แอมป์นะผมตีให้เลยว่าแผงละ10แอมป์ ถ้า เราใช้แผง1แผงใช้ charger 20 แอมป์อยู่ยาวครับเพราะอะไรยังไงกระแสมันก็ไม่เกิน10หรอกนะแต่ถ้าเราเบิ้ลเพิ่มอีกแผงหนึ่งนะเบิ้ลเพิ่มอีกแผงหนึ่งเนี่ยกระแสมันจะอยู่ประมาณ 17-18 ละมันก็จะถึงพิกัดของมันก็คือ20แอมป์เนี่ย ก็มีโอกาสที่ว่าความร้อนอาจจะสูงหรือว่าการทำงานเนี่ยอาจจะหนักละ เราอาจจะต้องขยับรุ่นเป็น30แอมป์เพื่อใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด2แผงในกรณีที่ชาร์จระบบ24แล้วใช้แผง330ยิ่งถ้าชาร์จระบบต่ำๆอย่างเช่นเอาไปชาร์จระบบ12นะ12โวลต์อย่างแบตคู่นู้น แล้วใช้ charger ตัวเดียวรับไฟจากแผงใหญ่ๆนะ ตรงเนี้ยค่ากระแสของมันเนี่ยมันจะสูงเป็นทวีคูณ2เท่า ยิ่งถ้าเป็น MPPT แท้ๆมันจะ เปลี่ยนแรงดันส่วนที่เกินของแผงเนี่ยอย่างแผง330วัตต์เนี่ยเอาง่ายๆเลยว่าแผง standard 300วัตต์330วัตต์เนี่ย แรงดันของมันเนี่ยมันเกิน30โวลต์อยู่แล้ว35 37 40บางแผงมา45ก็มีนะครับผม แต่เราพอเอาไปชาร์จ12โวลต์เนี่ยมันจะต้องทอนไฟให้ต่ำลงไปถึง15ในกรณีที่ว่าถ้าเป็น charger PWM ธรรมดาเนี่ยส่วนของกระแส แผงมาเท่าไหร่มันก็ออกไปเท่านั้นส่วนของแรงดันที่เกินไปเท่าไหร่มันก็ตัดออกเท่ากับว่าเราจะใช้กำลังงานจากแผงไม่เต็มที่ และสูญเสียกำลังงานไปจึง เห็นสมควรว่าถ้าเราชาร์จระบบ12โวลต์แต่ใช้แผงใหญ่ควรใช้ charger MPPT จะดีกว่าเพื่อเอาประสิทธิภาพของแผงดึงออกมาใช้งานเต็ม มากที่สุดนะครับผมอันนี้คือข้อกำหนดของ charger และถ้า charger ตัวนี้มันไม่ auto detect ถ้าเราใช้แผงใหญ่แต่ไปชาร์จระบบเล็กมันจะ error แต่ว่ามันมีวิธีการเซตเพื่อให้ตัวนี้มันสามารถชาร์จแบตระบบ 12 โดยใช้แผงใหญ่ได้ แต่ถ้าเป็น MPPT แท้ๆนี่ ไม่มีปัญหาเพราะตรงนั้นมันจะ auto detect ก็คือคุณใส่แผงใหญ่ไป เข้าไปชาร์จปุ๊บมัน boost แอมป์ให้มัน boost กระแสให้เองนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะมีข้อที่ว่าไงข้อยกเว้นอยู่ข้อหนึ่งก็คือชาร์จแผง แรงดันชาร์จแรงดันชาร์จของแผงลิ้นจะพันกันแรงดันชาร์จของแผงเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กับระบบที่เราทำอย่างเช่นตัวนี้ระบบ 24 แบตเตอรี่ทั้งหมด 8 ก้อนที่เป็นลิเธียมชาร์จระบบ 24 โวลต์ นะครับ ใช้แผง 405 วัตต์นะแผงแตกๆเลยอยู่ข้างนอกนู้นตอนนี้ฝนหยุดไปแล้วไม่เป็นไร แผง 405 วัตต์โวลต์มาประมาณ 45 ก็ชาร์จได้นะแล้วก็ข้อควรระวังก็คือเรื่องของแรงดันสูงสุดที่ จะใช้กับ charger นะครับผมมือใหม่หลายคนอาจจะหลงว่าเอ้ย MPPT นะรับไฟสูงเป็น100 โวลต์เลยนะอะไรประมาณนี้ อัดแผงไปเลยอนุกรม3แผงไปเลยไฟมา100กว่า แล้วเอาไปชาร์จระบบอะไร12 โวลต์เรียบร้อยครับท่าน ปรากฏว่าพอเราเปิดคู่มือปุ๊บ แรงดันในระบบ12 โวลต์แรงดันของแผงที่ขาเข้าเนี่ยที่เหมาะสมไม่ควรเกิน30 โวลต์หรือ25 โวลต์ นะถ้า MPPT แท้ๆเนี่ยอาจจะรับแค่ประมาณ ไม่เกิน30 โวลต์ถ้าจะเหมาะสมที่สุดนะครับผมถ้ามากกว่านี้มันจะมีเขาเรียกว่าความร้อนสะสมนะภาระในการเปลี่ยนกำลังงานของแผงเนี่ยแรงดันส่วนที่เกินเนี่ยไปเป็นกระแสเนี่ยมันสูงถูกไหมครับพอมันสูงปุ๊บความร้อนสะสมสูง นะการเสื่อมสภาพก็เกิดขึ้นได้เร็วนะ charger จะเสียไวอาจจะประมาณนี้แต่ถ้าชาร์จระบบ 24 แรงดันของแผงเนี่ยมันยังสูงไม่มากกว่าระบบที่เราใช้งานอย่างเช่นแผงมาประมาณ40 โวลต์ หรือประมาณ50 โวลต์เนี่ยแต่ชาร์จระบบ24เนี่ยมันก็ยังครึ่งต่อครึ่งนะ ก็ยังถือว่าครึ่งต่อครึ่งเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคในหัวใจหลักของการออกแบบระบบชาร์จเนี่ยแรงดันของแผงควรจะมีประมาณ2เท่าของระบบที่เราใช้งานถ้าชาร์จระบบ12 โวลต์แรงดันของแผงเนี่ยควรจะอยู่ประมาณ25 โวลต์นะ24 โวลต์25 โวลต์ไม่เกิน30 โวลต์เลยประมาณนี้ถ้า24 โวลต์ก็คืออยู่ประมาณสักไม่เกิน50 โวลต์ ถ้าชาร์จ48ก็อยู่ประมาณสัก100 โวลต์120 โวลต์ประมาณนั้นอย่าง Power MR ตัวนู้นแผงมาประมาณ130แต่ชาร์จ48 โวลต์ก็ยังถือว่าโอเคนะครับผมนะ อันนี้ก็คือ ข้อคำนึงข้อหนึ่งนะแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยตรงนี้เน้นย้ำ มือใหม่หลายคนพลาดรวมถึงมือเก่าก็เคยพลาดนะครับผมเคยกันมาแล้วไปต่อแผงก่อนครับ แล้วต่อแบตตามอันนี้ถ้าโชคร้ายก็คือไหม้ควันขึ้นเลย ตรงนี้ ต้องต่อแบตเตอรี่ให้เครื่องรับรู้ ว่าคุณจะชาร์จระบบอะไร เครื่องจะประมวลผลทำการเซตตัวเอง พร้อมรับไฟจากแผงเพื่อประมวลผลในการชาร์จ เพราะว่าหลักๆเลยส่วนใหญ่ก็คือ charger ทุกตัวแหละ จะเป็น MPPT TWM ตัวถูกๆก็ตาม MPPT ตัวแพงๆก็ตาม เขาจะมีตัวส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์หรือว่าตัว CPU ถ้าเรียกแบบภาษาง่ายๆ ก็คือมีสมองกลแหละ เหมือนรถยนต์สมัยนี้เขามีสมองกลกันทั้งนั้น ไว้คอยสั่งการ ไว้คอยควบคุม ไว้คอย ทำหน้าที่ต่างๆฮะทำหน้าที่ทุกอย่างเลยนะ ก็คือถ้าเราต่อไฟแบตเตอรี่เนี่ย ก่อนนะแบตเตอรี่ที่เราต่อคือว่าเป็น 24 โวลต์เนี่ย ก็ต่อเข้าไปเป็น 24 โวลต์ แล้วเครื่องจะรับรู้ว่าแบตเตอรี่ที่เราต่อเนี่ยคือระบบ 24 โวลต์นะครับผมแบตเตอรี่ที่เราต่ออย่างเช่น ต่อเข้าไปประมาณ 25 26 เนี่ย นะ26.2 เครื่องเขาก็จะประเมินว่าแบตเตอรี่ที่คุณต่อเนี่ยอยู่ใน range ของระบบ 24 โวลต์อยู่ในช่วงของระบบ 24 โวลต์นะครับ เครื่องเขาจะ detect ว่า แบตเตอรี่ที่คุณต่อ ระบบ 24 โวลต์แผงที่คุณจ่ายก็ต้องอยู่ในช่วงแรงดันที่เครื่องเขากำหนดมาว่าแผงเนี่ยไม่เกิน 50 โวลต์สำหรับรุ่นนี้ รวมถึงรุ่นอื่นด้วยนะครับผมมีความเหมาะสมในการต่อแผงเข้า ก็คือแรงดันที่สูงสุดที่รับได้นะครับผม โดยแรงดันที่ เราจะใช้ ในการคำนวณขาเข้าของ charger เราจะใช้แรงดันของแผงที่เป็น VOC เท่านั้น VOC เท่านั้นนะครับ ย้ำเลย เพราะว่าแรงดัน 2 ตัวที่เราเรียนไปเมื่อครั้งก่อนจำได้ไหมครับ มี VOC กับ VMP VOC ภาษาบ้านเราเรียกว่าโวลต์ลอยนะครับผม หรือแรงดันในขณะที่ไม่มีโหลด เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราต่อแผงเนี่ย แล้ว charger มันชาร์จ จนเต็มแบตเนี่ย ถามว่าแรงดันของแผงมันดีดขึ้นไหม ในขณะที่แบตเตอรี่มันเต็ม กระแสมันไหลน้อยลงไหม ไหลน้อยลง แรงดันของแผงมันก็จะสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น จนถึงค่าสูงสุดที่แผงมันจ่ายได้ก็คือ VOC เพราะฉะนั้นในการคำนวณ ค่าแรงดันของแผงเนี่ยควรใช้ VOC นะ อันนี้เน้นย้ำเลยว่า 1 ต่อแบตก่อนแผงเสมอ 2 ก็คือคำนวณแผงใช้ VOC คำนวณ แล้วก็เรื่องของแรงดันที่เราใช้ในการชาร์จเนี่ยของแผงเนี่ยก็ควรจะมีประมาณ 2 เท่าของระบบที่เราต่อ ถ้าเป็นระบบ 12 ก็ประมาณ 24-25 โวลต์นะ ระบบ 24 ก็ประมาณไม่เกิน 50 โวลต์นะครับผม 48 ก็ประมาณ 100 โวลต์นิดๆได้ 120 โวลต์ละประมาณนี้ โอเคนะครับผมนะ trick เล็ก trick น้อยแต่ว่าอธิบายยืดยาวนะอยากให้มือใหม่หลายๆคนเนี่ยตระหนักถึงตรงนี้ไม่อยากให้เสียเงินโดยที่ว่าเราไม่ได้ศึกษาอะไรซะก่อนนะผมเงิน 300-400 ก็มีความสำคัญนะผม charger ตัวหนึ่งหลักร้อยเนี่ยเงินหลักร้อยเนี่ยท่านกินข้าวมื้อนึงอิ่มแน่นอนนะผมไม่อยากให้เสียตังค์ตรงนี้ให้ทำการศึกษา ทำความเข้าใจนะ เราอย่าคิดว่าเงิน100 200ซื้อ charger ใหม่ ผมก็เสียดายเงินแทนบางคนหมด charger เป็นกองๆเพราะอะไรเพราะความไม่รู้นะบางทีเราไม่ได้ศึกษาก่อนว่าเราควรทำอะไรเป็นระดับก่อนหลังนะตรงนี้อยากให้ ฝากตระหนัก ให้เข้าใจตรงนี้นะหลักๆก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอบหน้าผมจะสอนคำนวณ ว่าจะใช้แผงกี่วัตต์จะใช้แบตกี่แอมป์นะที่มันจะสัมพันธ์กันนะผมในการคำนวณออกแบบว่าคุณจะใช้แผงกี่วัตต์ในการชาร์จแบตเตอรี่ชุดนี้ให้เต็มแบตเตอรี่ชุดนี้มีขนาดกี่แอมป์100แอมป์นะ ขนาดกี่โวลต์24โวลต์ควรใช้แผงขนาดไหนในการชาร์จและข้อสำคัญในการออกแบบระบบมีอะไรบ้างนะครับผมชาร์จไปใช้ไปชาร์จอย่างเดียวใช้กลางคืนอย่างเดียวก็จะมีวิธีการออกแบบที่แตกต่างกันไปนะครับผมวันนี้ยอดผู้เข้าชมเกือบ100คนขอบคุณจริงๆนะครับผมนะขอบคุณมากวันนี้ เอาแค่เนื้อเน้นๆนะครับผมเรื่องเดียว charger นะครับผมนะ ในวันพรุ่งนี้และวันต่อไปก็จะมาสอนต่อนะครับผมนะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ FC ทุกท่านนะผมขอบคุณการติดตามทาง Facebook นะครับผมนะขอบคุณจริงๆนะผมนะติดตามกันอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับผมนับวันผมยิ่งพูดคล่องขึ้นพูดเร็วขึ้นก็อาจจะ ฟังไม่ทันนะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมท่านสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ในกลุ่มนะครับผมนะผมจะ ลงไว้นะฮะก็จะไม่มีการลบนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมนะเดี๋ยวก่อนนะผมมีคำถามจากคุณพิษณุเพชรอาวุธนะครับผมแผงสามารถ ต่อตรงเดี๋ยวนะ ผมกำลังหาอยู่แผงสามารถต่อตรงกับมอเตอร์ DC ได้ไหมถูกต้องครับเพราะว่าแผงเนี่ยมันเป็นไฟฟ้ากระแสตรงอยู่แล้วนะผมใช้งานตรงจากแผงเนี่ยต่อกับพัดลมดูดอากาศในตู้เนี่ย ก็เป็นแผงเล็กๆแล้วเราดู VMP VOC ให้มันเหมาะสมกับแรงดันที่เราใช้งานนะครับผมนะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรครับผมส่วนมากก็คือระบบสูบน้ำที่เป็นมอเตอร์ DC brushless หรือจะไม่ brushless ก็ตามที่เป็น ไฟฟ้ากระแสตรงสามารถต่อตรงกับแผงได้เลยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับผม ขอบคุณทุกการ ขอบคุณทุกคำถามผมอาจจะไม่ได้สไลด์ดูคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับผมนะเนี่ยเยอะมากเลยนะหลายๆท่านก็เม้นต์กันเข้ามาขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะ ยืดยาวมาพอสมควรละ ปิดท้ายกันวันนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมนะในนามผู้บรรยายวิชาโซลาร์เซลล์ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับผม